อ๋อสวัสดี
ไอสัตว์เพิ่งจะมาเปิดกล้อง
ท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ในเกม อะไรสักอย่างจะ จำชื่อไม่ได้
เกมเกมอะไรครับ
จะรู้เหรอถามคนดูดิ
เกมอะไรครับ
Payday มั้ง
อ๋อถามเหรอ เคเดเออถูกแล้ว
Payday Payday two
ถูกแล้วถูกแล้วบอกว่าถูกแล้วถูกแล้วโหชื่อแม่ง
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่กับการปล้นเมืองครั้งใหญ่
ไอเดครับไอเดครับมีคนเยอะครับ
ที่ประวัติศาสตร์ต้อง
ไอสัตว์
จำลึก อือหือ
ไอสัตว์เดินออกประตูยากจังวะอีกแล้ว เออเดินได้สักที
โอ้ปืนพวกมึงเหลยยัง
โยนแม่ง
ใคร
Thanks, man.
อืมปืนใหม่มันจะปืนใหม่ไปหน่อยเนาะ
ตอนนี้เรามาอยู่กับคุณโซนแซดแคทเกมเมอร์นะครับ จริงแม่ง
อืมว้าอย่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 า
แขกรับเชิญของเราก็คือคนเดิมโซนแซดแคทเกมเมอร์
อย่าร้อง เดี๋ยวเเดี๋ยวเอ้าอือหือ เฮ้ยเก็บกระเป๋าเร็ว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 
เดี๋ยวแบบแบบแบบ เออเช่เช่เช่
เดินไป อืม
โยนแม่งมึงโยนอุบาทจังแสบ
ไอสัตว์โยนแบบไม่ต้องไม่ต้องยกกระเป๋าหลังออกมาเลยนะ
โดด โดด โดด
โยนปุ๊บแม่งโยนแบบไม่ต้องใช้มือออก
โดด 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 ถ้าโดดนี่มันจะเร็วกว่าวิ่งนะ
เนาะ กระเป๋าอยู่ไหนหมดละ มันเกี่ยวอะไรกันด้วยวะ ไอสัตว์
ตอนเวลาโดดอะเวลาเอากระเป๋าขึ้นรถอะโดดอะมันจะเร็วกว่าวิ่งนิดนึง
เฮ้ยไอสัตว์ ขี้โม้เหี้ย
เฮ้ยไม่ขี้โม้หน่อย
กูแม่งเก็บกระเป๋าไม่เคยทันใครไอ้บอสเอากระเป๋ามาให้กูบ้างดิ
หาเองดีกว่า ลง
กระเป๋าอยู่ที่กูอันนึง
โหมันเต็มเลย
โยนไปเข้าไป
ที่ยิงไปนี่ไม่ใช่เลยเลยยิงมั่ว
แม่งถ้าเกิดโตอัดนี่กูตัดไอ้ถ้าเกิดกูอัดนี่กูอัดไม่มีเสียงแน่นอน
โอ้
กูไม่อัด
โหแม่ง เอาไงดีว่ากระสุนเหลือแปดนัด
เอาเข้ามาในรถได้แล้วมาในรถได้แล้วกระเป๋าครบแล้ว
เฮ้ยครบแล้วเหรอ แล้วเมื่อ ทำไมไม่บอกกูชาติหน้าเลยล่ะ
ครบแล้วมามามา
ฟอลมี ยิงแม่ง โอเค
เย
ผ่าน้แล้ว
กี่บาทวะ
เวลเก้าเว้ยขึ้นหรือเปล่า
เอ้ยยังมีต่อเว้ย
เฮ้ยเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
บอสมีต่อ ยังไม่จบ บอสยังไม่จบยังมีต่อ
เอ้า มีต่อเหรอ
เออมีต่อ
รู้ได้ไงมีต่อ
มีต่ออีก mission มีต่อนะถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มีต่อ
ไอ้เชี่ยมีจริงด้วย
ถ้าเกิดไม่มีต่อมาต้องดึงมันก็ต้องมีเป็นรูปเงินใช่ไหมถูกไหม
อือหือ เขาเปลี่ยนปืนก่อนนะไม่ได้
แต่ดิ
เงินตูเหลือศูนย์บาทเนี่ย
จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ฮะ จะเปลี่ยนไม่ได้ เงินตูเหลือเร็วรีบเปลี่ยนเปลี่ยนตอนนี้ได้เร็วให้เปลี่ยนมันมีเวลาให้เปลี่ยนอยู่ รีบเปลี่ยนเร็ว
เปลี่ยนแม่งละ
ready เหรอไม่ใช่ไม่เปลี่ยนกันเหรอ
เออ ready หมดเลย
ready ready วะ
วันนี้เราก็จะมาเล่นให้ดูสัก mission หนึ่ง
กดคลิปเลยโอ้ชิ
ว่าเกม Payday เป็นยังไง เผื่อจะซื้อกัน หาซื้อกัน หาซื้อกันใน Steam
อ้าวมาถึงตูก็ล้มเลย ตูเงิบเลยมาถึงตูล้มเลย แต่ที่จริงแล้วแม่ง เป็นยากชิบหายเลยครับ
อืมก็ขอ
แม่งเฟรมเรท
ก็ขอขอบคุณนะที่ว่า Payday มันลดราคานะครับ
แม่งคอมไม่แรงแม่งจะกระตุกหาย
ถือไม่ถือว่าไม่ใช่ผู้สนับสนุนนะ แต่ก็เป็น คนที่ลดราคาให้ก็คือ Steam ซึ่งเอามานำมาแจกจ่ายใช้สอยเพื่อให้ลดราคานะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดมีแม่งถ้าเกิดถ่ายเกมดังๆเขาจะสนับสนุนเลยเนี่ย แม่งจะถ่ายเกมดังๆบ้างวะ ไอ้สัส
แล้วมันให้เอาตัวเอากระเป๋าไปไว้ไหนเนี่ย
แล้ว แล้วแล้วเขาก็ดูรายการเราปุ๊บแล้วเขาแล้วเขาก็นี้
พอมันยังมีแหลกนิดๆ ภาพนี้ปรับภาพนี้ปรับโลแล้วเนี่ย เกมนี้ห้ามยิงคนนะฮะยิงคนนี้ถือว่า
เรายังไม่เปลี่ยนเรา เสียตังค์
เสียเงินนะฮะ
เสียตังค์
นั่นเนี่ย นี
รถอะรถ่ เอารถยังไม่มา
โห
รถยังไม่มาคอยรถก่อน
มาเร็ว come on มาเร็ว
รถหรือเครื่องบินวะ
เออ แล้วถ้าเกิดว่า
โอ้เดี๋ยวไปใช้พวกดีกว่า
เอ้ามึงโยนเลยเหรอ เอ้ามึงโยนกูก็โยน โดดย้องย้อง อุ๊ย
จะเล่าอะไรเยอะๆ
ลุยอย่างเดียวแล้วปับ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 
เอาชิบหายแล้วหมดเลยเอือ
จับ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 เท่
กิโล ไปก็ได้มาประตูที่
เออ โอ้
ที่อะไรเนี่ยไอ้ตำรวจเวร
ยิงแม่งเลยเนี่ยนะ ไปหาซื้อกัน เอ้ย
หมดตำรวจอ่ะ
จะมาจอยเขา จะมากินหมีกันหรอยอะไรแถวนี้
เข้าจอย คนไทยหรือเปล่าแม่งโหลดเลยที่ไหน
คนไทยเหรอ
อยู่ดีๆมาเกิดที่หัวหน้าเซิร์ฟ
ไม่ใช่คนไทยเอ้ยคนไทยแหละ
ทำไมมันต้องมาเกิดที่หัวหน้าเซิร์ฟด้วยวะไอ้เครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาละ
คนไทยน่าจะเป็นคนไทย
เออเราไปก็ได้เครื่องบินมาแล้วเว้ย
ก็ขอขอบคุณ Steam อีกครั้งนะครับที่ ลดราคาเกมดีๆอย่างนี้ให้พวกเราได้จับจ่ายใช้สอยได้เล่นกัน
บอสเครื่องบินว่ะ เครื่องบินเราหรือเครื่องบินใครวะ
ปับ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 ตาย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  ปืนตบแม่ง อืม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 แน่นชุดแน่นชุดแน่นชุด
ไม่ใช่แน่นชุดแน่นชุดเป็นใส่เสื้อสีเขียวนะ
เรื่องจริงมันมีทหารอย่างนี้ไหมเนี่ย
แต่นี้ระดับกลาง ไม่รู้แหละ คงมีแหละมั้ง
แล้วกระเป๋าแล้วรถยังไม่มาอีกเหรอ
ยังยังยัง รถระเบิดแล้ว
ฮะ
เฮ้ยบอสอย่าเพิ่งวางเรือนะ ถ้าเกิดเราบอกให้วางเรือตอนไหนก็ก็วางนะเว้ย
โอ้ยแหลก
เรือน้อยวางด้วย
ทำ แหลกนะครับ ผมแหลกอะครับทำไงอะแหลกแหลกโคตรๆเลย
แหลก เรือแหลกก็เราก็แหลกนะคะจะมีกระตุกหน่อย
อุ้ย อืม โอ้เราเป็นยาม
ผมมันเดินยาก
แม่งไร้สาระใช่ไหมเลย เฮ้ยแหลก
ดีมั้งเฮ้ย
อืมขอโทษจากอาการแหลกนะฮะ เออเออ อุ้ยดาวแน่เลยดาวแน่เลย โอ้ย
วิ่งกลับมา
ถือกระเป๋าอยู่วิ่งไงอะ
ถ้าเกิดผมแหลกเนี่ยจะจะผมแหลกเนี่ยจะเกิดเป็นการหลุดทั้งเซิร์ฟ
เออก็แกเป็นคนสร้างห้องอะนะ
อืมแล้วแกก็ต้องเป็นคนตัดต่อให้มันออกตอนที่แกเข้าเซิร์ฟ เพื่อไม่ให้รู้ว่ามันเข้าอย่างไร ตอนแรกผมก็งงอยู่ว่าเข้าอย่างไรแม่งลำบากชิบหายเลย
ช่างแม่ง ช่างแม่ง
แล้วผมก็ลองมั่วๆแล้วเสือเข้าได้เอ้ยเครื่องบินมาแล้วไปแย่งเครื่องบินพวกเราวะเนี่ย
อืมอย่าพูด เอ้ยอย่าพูดคำหยาบ อย่าพูดคำหยาบมันไม่ดี
เอ้าไม่ใช่เครื่องบินพวกเราไม่เหรอ
เอ้าเฮลิคอปเตอร์เลยสวัสด
เอาล่วงมาสอง แม่งเอ้ยวิ่งเกะกะถอยไป
เฮลิคอปเตอร์นี่ลงมาทำไมลงมาก็ตายกันหมด
อะอะไรนะ โอ้เรานึกว่าเครื่องเรานึกว่าเครื่องบินเราซะอีกที่ไหนได้เออหอกหัก
แล้วรถเราอยู่ไหนอะ
รถเราระเบิดแล้ว รถระเบิดแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยใครเอากระเป๋ามาซ่อนตรงนี้วะน่ะ แม่งซ่อนโคตรเนียนเลย
สั้น
เนี่ยมาดูดิมาดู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  บอสมาดู บอสมาดู
ฮะ
มาดูกระเป๋าซ่อนโคตรเนียนเลยมาดูกระเป๋าดิซ่อนโคตรเนียนเลย อยู่ตรงเนี้ย ซ่อนโคตรเนียนเลย
ก็เราเป็นคนซ่อนเอง
เนี่ยซ่อนอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่ลองไป replay ดูก็ได้เราซ่อนเอง
โคตรโคตรเนียนเลย เอออะไรเถอะช่างเถอะเดี๋ยวเราค่อยซื้อกันต่อ
เออ
ตายซะ
เดี๋ยวคงจะเดี๋ยวพอ cast เกมนี้ก็คงจะมีเกม จี ที เอ จี ที เอ DayZ ตามมาละมั้ง
เหรอ
ละมั้งไว้ก่อนนะ เพราะมันมันไม่แน่ใจละมั้งไว้ก่อน สัตว์มันเลยงงไง
เฮ้ยบอสได้เวลาเอากระเป๋าไปคืนแล้ว รถเรามาแล้ว
หามอน
รถใครไม่รู้ยิงเลย บอสเร็วไปเอากระเป๋า
ช่วยตัวก่อน
มีเวลาอยู่หน่อยเดียว
ทำไมรถแกชาวล็อกจังติดลายเอ็กคิตตี้ด้วย
มีเวลาอยู่แค่สองนาที
ไปโยนแม่ง
เร็ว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 
อย่ามาทะลึ่งกับกู ยิงแม่ง อย่ามาทะลึ่งกับก
สั่งเพื่อนนะมานีู่มานี่มานี่มานี่
โอ้ยโอ้ย สโลทำ
อ่ะครบแล้ว เอาชิบหาย แม่งพอเขาจะไปแม่งเป็นงานขึ้นชิบหายเลย
ปังปุงปัง เอากระสุนหมด
เร็วไปได้แล้ว
มาเร็ว เอาขึ้นรถขึ้นรถแล้วแล้วแล้ว
เอารถ เอารถ
ไปไหนดีครับ โอเค
โอเคจบ จบแล้ว
จบแล้ว ต่อยสักต่อยสักด่านไม่รู้ว่าจบ
ตังค์เยอะชิบหายเลย
part เลย
ด่านก็ได้ด่านก็ได้
อุ้ยมัน
เยี่ยม
อ๋อโทษทีนะครับเมื่อกี้
โอ้ตอนนี้มีตังค์อยู่เก้าหมื่นสอง
เมื่อกี้โปรแกรมอัดคลิปวิดีโอไอเป็นเอเป็นอะไรก็ไม่รู้แป๊บหนึ่งเออแป๊บเดียวอ่ะเฮ้ยเวลสิบแล้วเว้ย
เยี่ยวสิบ
เฮ้ยได้การ์ดสองใบ
เยี่ยวสิบ เยี่ยวสิบ อ่ะแล้วรายการว่ะ เออเลือกการ์ดอันแรกเป็นแล้วกัน
เฮ้ยได้ปืนเหรอปืนไหมปืนหรือเงินหรือหน้ากาก เฮ้ยหน้ากากครับ
ไม่รู้ เราขอได้เงินบ้างหน้ากาก
เฮ้ยได้บาสได้สีหน้ากาก
ไอสัตว์ที่ตก แม่งมาสิ
อืมมาต่อยสัก mission ดีไหมเนี่ย
เปลี่ยนสีหน้ากากเป็นหรือเราเปลี่ยนเป็นอะ ต่อเลย
แป๊บใส่ของแป๊บ
อ่ะมีสี มีสีหน้ากากแล้ว อยากรู้การ์ดมันมันช่วยอะไรได้บ้างวะ
มันมีปัญหากับการใส่หน้ากากนี่แหละ
กำลังเปลี่ยนสีหน้ากากเปลี่ยนสียากมาก กดนี้สีเพื่อออก นี่เป็นสีแดงแล้วกัน
เงิบ
โอเคเปลี่ยนหน้ากากเป็นสีแดงแล้ว
ตังค์ไม่พอ
เอาหน้ากากเป็นปกติ เอ้ยไม่เอา จะเอาหน้ากากสีแดงมีปัญหาอะไรปะ ไอสัตว์ลืมไปว่าต้องใช้เงินนี่หว่า
เออเออมีแม็กไหมอะครับอยากได้แม็กมากเลยตอนเนี้ยอยากได้แม็ก แม็กปืน
ตอนนี้อยาก หาปืนพกอันใหม่
ผมผมเป็นคนที่เรื่องมากมากเวลาจะทำอะไรสักอย่าง อ๋อโอเคลุยเลย
ไอ้เหี้ยซื้อลูซี่แม่งเลย
เอาลุยเลยลุยเลยกดสตาร์ทเลย
เดี๋ยวเพิ่ง ซื้อซื้อปืนก่อน ไอ้เหี้ยลูซี่ทีนี้ไม่ได้เก็บอันไม่ได้เก็บเสียงละโอ้โห
เอานะครับคงจะนานนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวผมตัดไปตอนเจอไปเจอกันในตอนเข้าด่านเลยก็แล้วกัน
เดี๋ยวให้เก็บเสียงตาหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูคนก่อน
อ๋อโอเคกลับมาแล้วอ๋อผมตัดมาตอน เริ่มภารกิจแล้วเฮ้ย stealth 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 เนียนเนียนหน่อยเนียนหน่อย
เดี๋ยวเพิ่งสเตล เนี่ยมีคนอยู่
ใส่หน้ากากเลยไหม
อืมเดินครับเดินสวนทาง
เฮ้ย สวัสดีเข้าหน่อยสวัสดีครับ สุภาพหน่อยเฮ้ยอย่าเพิ่งใส่นะ เฮ้ยเอ้ยจัดการจัดการจัดการ เออคือว่าคือว่าผมผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนสงสัยมีคนสงสัยจัดการมัน จัดการจับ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 อุ้ย ตีทำ
ไม่จับแม่งนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอเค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 
เฮ้ยชิบหายตอนนี้มีรูซี่ไม่เก็บเสียง ตอนเอาเอ้ยใครยิงอะไรวะ
เอ้ยดีไม่มีคนรู้
เก็บเสียงหรือเปล่าเก็บเสียงแหละ โอเค ไปแบบเนียนๆหน่อย ตอนนี้เรารูซี่ไม่ได้เก็บเสียงนะเอ้ย
And don't move.
ไปผูกผูกผูกเลย
โอเคเรียบร้อย stealth ไปส
บอทแม่ง
เฮ้ย stealth ไปข้างหน้าดิอ่ะมา stealth กองกันตรงนี้
แม่งเกิดเหตุการณ์เมื่อไหร่แม่งดี
เฮ้ยเอ้ย
เรา stealth เราเอ้ยเรา stealth ไม่ได้เราไม่สามารถ stealth ได้เพราะเราเป็นปืนอันนี้
เฮ้ยแม่งมัน เฮ้ยเอ้ยชิบชิบ
อุ้ยกาดกาดบอสยิงดิเอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เฮ้ยมันสงสัยแล้ว
เออใครทำอะไรสงสัย
ให้มัน ให้มันเดินมาดิให้มันเดินมาแล้วก็จับปบเลย
ปันน่ะ
เฮ้ยมันเตรียมปืนแล้วเว้ยเข้ามาดิเข้ามา Come on ready พร้อมยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ชิบหายเอ้ยมันสงสัยมาแล้ว
โอ้ย
มันแค่เจ็บ
ยิงแม่งเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมัน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังยังยัง ยิงแม่งเลย วูดแล้ววูดแล้ว ก็อย่ายิงคนเนาะ โอ้โอ้ โอ้
ใครตุ๊
เอาใครยิงคนว่าสัตว์
กาดหัดใช้ปืนกล
โอเคครับ กดตามกดตามกดอยากครับกดตาม ผูกคนเลยวัดผูกคนเลย วัดผูกคนเลย ผูกไว้ก่อน ผูกผูก บอสผูกเลยเดี๋ยวมันเรียกตำรวจเพิ่ม
เชือกเชือกอะไรยังไม่หมดเลย
ผูกเร็วเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวมันเรียกตำรวจเพิ่มนะ ถ้าเกิดที่ซ้ายถ้าเกิดที่ซ้ายถ้าเกิดที่ซ้ายนะยิงแม่งเลย
เอามึงชนกูเลยเหรอ ตำรวจนั่งอยู่ในรถทำไมอ่ะ
ขับสเก็ต ยิบล็อก เป็นล็อกเหมือน เอ เอ็ม สี่
เฮ้ย
ทำไมแฟนคลับเจนี่ครับ
แกมาอะไรตอนนี้
อ่า ทำทำไม
อ๋อเมื่อกี้มีคนจอยเข้ามาโอ้ตำรวจ
อ้าว
เท่เหรอเท่เหรอใครเท่กว่ากูโดนยิงแน่ เท่เหรอเท่เหรอ
อ้าว
เท่เหรอเท่เหรอ
เก็บตังค์หนึ่งพันบาท
มาจากสี่มุมเมืองเลยนะแสดเอ้ยสามดิแม่งมีสามเฮ้ยปืนลูกโม่
เราต้องใส่เราต้องถอดหูฟังข้างนึงมันเสียงดังเกิน
ถามว่าทำไมผมถ้าเกิดมีคนถามว่าถามว่าทำไมผมไม่ใช้ปืนกลอะไร ก็ไม่รู้เป็นไรอยากใช้ปืนเก็บเสียงมากกว่าถนัดปืนพกมากกว่าเพราะมันยิงแม่นกว่ารู้สึก
มันถนัดปืนพกครับไอ้สัตว์ ลา
อยากให้เขาปรับให้เมืองพวกนี้มันเข้าได้เพราะจะเข้าไปหลบหรือเข้าไปปล้นที่อื่นอะไรเงี้ย
ตอแหล แจกเงินที่นั่นหนึ่งพันบาทอี้ ถ้าเกิดแพ้ก็ เริ่ม mission ใหม่ แต่ถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงนะโอ้ เอ้ยชีวิตจริงอย่าไปทำกัน
โอ้
ใครก็ได้ซ่อมเครื่องที
ย ซ่อมดี
ซ่อมเครื่องช้าจังวะ มันมีคนซ่อมอยู่ มีคนซ่อมอยู่ไม่ต้องไปจุน อ่ะขาดอะไรวะนะ
โอ้ยโอ้ยเอือ
อ้าวไม่ใช่ขาดนี่หว่า
ตูม
โอ้ยเปิดโลกิไม่ยิงช่างแม่ง
เอือใครเอาอะไรมาช็อต โอ้ยรู้สึก
เอ้าโดน skill เหล็ก
โอ้
บอสวิ่งมา
my god
อ้าวไม่ใช่
มันยอดมากเลยพี่น้องเอ้ยปัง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 เขาให้
ยิง โอเคมีคนกำลังฮิวอยู่
โอเค เอา shotgun มาทำ
ดีแล้วไม่มี เอื้อโดน skill เหล็กเอื้อ โดน skill เหล็กปืนไม่ยิงมั่วหมดเลย โอ้กระสุนก็จะหมด โอ้ยลูซี่ของข้านั่นแหละยังเหลือปืนกล เอายามาปะเนี่ยเอามาอยู่โชคดี
ให้เรื่องมันอนาถาจริงๆก่อนแล้วค่อยใช้
ทำไม แล้วเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ทำไมซื้อยาไม่ได้ อยากจะซื้อยาแต่ซื้อไม่ได้ ไอ้ไม่ใช่มาซื้อยาซื้อที่เครื่องลูกกระสุนโอ้ถ้า ถ้าที่กระสุนเป็นอะไรที่ดีมากโดน skill เหล็กนี่ หายไปหมดเลย รู้สึกจะไม่สุดแบบนี้มันต้องมีต่อแน่นอน มันบอกให้ไปแบบเนียนๆแต่เราไม่ได้ไปแบบเนียนๆเราไปแบบบูล้างผลาญ บอสอยู่ไหนอะเดี๋ยวก็ตาย ไปดูเดี๋ยวตาย บอส sniper เออเนาะ
อืม
ปืนกลเราหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่
โอเคหัวแบะเข้าไป
ปืน ปืนซี่เราหมด
ปืน drop มั้ง ตกอย่างกับปืน drop
เอาให้ตายไปเลย จะตายก็ตาย
อุ้ยจะจะล้มก็ล้มไม่บอกกันสักคำไม่ถามสุขภาพกันสักคำ
อ้าว โอ้นั่นชุด
มาช่วยกันหน่อยก็ดีนะน้องเออ ผมชอบแนวสัตว์กระจาย มันเจ๋ง
โอ้ยิงรัวเลย
แต่ปืนพวกนี้ผมก็ชอบไปอีกอย่างนะ
กระสุนจะหมด มาเจอ
กระสุนจะไป
โอ้ตอนนี้ชอบเห็นเป็นตัวตีเป็นนั่ง
โอ้ยจะตายแล้วแม่จ๋า
เอากดผิดแล้วเอ้ย มันปล่อยมันปล่อยแก๊สพิษออกมาแล้ว
ยิ่งเอาเข้าไปใหญ่เอาเข้าไปเอาเข้าไป
อันตรายกันเลยเอา
เลือดเลือดเลือด
โอ้เป็นคนต้องอยู่ที่ไหน
บาสเลือดหน่อยไหม
ฮะ
เลือดหน่อยไหมอร่อยนะ
ไหนเลือด คือแล้วสองยา
ใครยิงตรู
เอาจะหมดแล้ว ตินแล้วก็กองยาก็หาย
เฮ้ยว้า
ตอนนี้เราอยากได้อันนี้มากเลย
วว้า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 ว
อยากได้ที่กล่องมันเพิ่มกระสุน โอ้
เฮ้ย
ดูเครื่องด้วยระวังเครื่องพัง
มันมันมันยืนจกกันเป็นบอยแบนด์เลย
เดี๋ยวเราเข้าเครื่องแป๊บ
เอาโทษทีคลิปมันตัดไปอีกแล้วทำไมคลิปแม่งตัดบ่อยจังวะโปรแกรมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ช่างแม่ง ผมไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
อ๋อไม่อัดเหรอเฮ้ยบอสเดี๋ยวกระสุนจะหมดแล้วนะ
อ่าตัดอยู่แล้วทำไมจะไม่อัด
กระสุนจะหมดแล้วไม่อัดผมนะ
ไปจ้าต่อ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 ยิง
<coughs>
จบ mission นี้พอแล้วเนี่ย ถ่ายมาประมาณยี่สิบห้านาทีได้แล้วมั้งเนี่ย
เออพอแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยลืมไปมันเป็นระเบิดมีพิษ ทำไงดีกระสุนยังหมดแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่เจาะไปเจาะมาปุ๊บแม่งพอใกล้ พอแม่งใกล้จะเสร็จแม่งเครื่องแล้ว ประตูเปิดแล้ว
เฮ้ยเก็บเงินเก็บเงิน เก็บเงิน
เอายังมีอีกเหรอ โอ้ยต้องคอยขุดอีกบอสยังต้องมีเจาะอีก ต้องคอยเจาะอีก
ใครเอาเลื่อยมีเลื่อยไหมเนี่ย ขอกระสุนหน่อย
บอสคอยเวลาเจาะก่อนยังต้องเจาะอีก คอยหน่อยจะมีเวลาเจาะอีก
ไม่ไม่อยากได้อะไรเท่ากระสุนตอนนี้
เฮ้ย นั่นชุดนั่นชุด
ข้างนอกนี่เป็นกระบุงเลยจะบอกให้
อ่า
แล้วทำไมอยู่ดีๆเราเดินไปใกล้ๆมันก็ไม่ยิงนะ
ทำไง
มันไม่ยิงอะดิ ปัญหา
โอ้ว่าจะว่า ถ้าเจอที่สองเนี่ยโอ้จะเลยละ
ชิบหายแล้วกระสุนหมด ใครเอากระสุนมาบ้าง
อ้าวกระสุนหมด
ปอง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 เปงปงปง
เราไม่เอามาเพราะเราเพราะมันจะไม่ให้เราซื้ออยู่ โอ้โอ้หลังร้านนี่เต็มเลย โอ้ถ่ายแบบไม่ต้องถ่ายแบบไม่ต้องเล็งเป้าแล้วดีอะน่าจะดี
ตอนนี้ไม่อยากได้อะไรเท่า
เฮ้ย sniper sniper อยู่ข้างบน
ยิงสิครับพี่น้องอืม เล่นชุดเหรอเล่นชุดเหรอเล่นชุดเหรอตบด้วยปืนนี่แหละ โอ้ยชิปแล้วไงกระสุนปืนก็ไม่มี
อยู่อยู่ไหนอ่ะ
ยิงได้กูยิงแล้ว
มีคนกำลังช่วยนายอยู่นะโอเค
เออ ช่วยเลยนี่ช่วยแล้วเหรอ
ไม่มีใครช่วยนายเลยเหรอ
เออตายแล้วครับจะตายแล้ว ทำหน้าฟินๆก่อนตายเออ กระสุนมันจะเพิ่มไหมวะพอเวลาเกิดไม่เพิ่มเว้ย
โอเคลุกแล้วบอสระวัง เอาศพเพื่อนล้มอีก
โอเค เออเออ อะไรวะคุณลุกได้ไม่ถึงสามสิบวิ
นอนลงไปนอนอีกแล้ว
อืม
บอกแล้วนอนให้ไปนอนบ้าน
เฮ้ยคนจะถ่ายเกมโอ้เอาตูดมาบัง
บอกห้องนอนให้ไปนอนบ้านไม่นอนอีก
อ๋อแล้วนี่ไม่ใช่บ้านเหรอ
เดี๋ยวบอกปืนตบเนาะไหล
แล้วที่อยู่ตอนนี้ไม่ใช่บ้านหรือ
ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่บ้านเรา
แล้วมันคือ
เป็นแต่เป็นธนาคาร เป็นธนาคารไงไม่รู้อ่ะ
ถึงเราไม่มีกระสุนเราก็สามารถเอาปืนตบจนตายได้
ยิง เฮ้ยทำไมมันมาอยู่ตรงนี้วันนี้อ่ะติดโล่ด้วย
ตบโหดครับ
เอ้ออ้าอ้วไออ้วแอโอ้กระสุนจะหมดแล้ว ใครไปยืนอยู่ข้างบนนั้นอ่ะ เฮ้ยแน่นชูดโอ้โห
ตู้นี่แหละยืนอยู่ข้างบน
กระสุนจะหมด
ถึงถึงตัวจะไม่มีกระสุนตัวโอ๊ยโอ๊ยเล่นชุดหรือเปล่าวะนะ
ขนาดขนาดดูดูกระสุนเพื่อนก็ยังได้
อุ้ย
โอ้อยากวางซีโฟไม่ทัน
โอ้ sniper sniper อย่าอย่า ไม่ได้แดก ยิงกูไปตู้
ยิงมันเลย โอ้มีการ์ดที่อยู่ตรงนี้ต้องดูต้องวิ่งอ้อมแล้ว โอ้โหปืนเปิดเลยสิบแปดนะ สิบยังสิบยังสิบยัง
กูตายแง่มๆเลย
โอ้ยไปนอนแล้วใครลงไปนอน
ลงไปโอ้โหตีลังกาสามตลบ
โอ้นั่นชุดอืม
กระทืบ
นั่นชุด
ใช้ปืนตบอ่ะเฮ้ยมีคนคนดาวมีคนดาว
นั่นชุด นั่นชุด
ใครดาววะ
แท่นชุด
อืมอืม
แท่นชุด
อืมตบ
แท่นชุด
ตบโอ้ย
ตบบ้านเกตายบอกแล้วอย่าตบ มันโหด แล้วตาก็แฝดลง
โอ้
ตาแฝดลงแล้ว
ดาวหมด
ตาก็ แฝดลงแล้ว จบครับ mission นี้ครับ
ดาวหมด
จบครับ mission นี้ครับจบครับ
เอาเอานะคะเนื่องจากพวกเราแพ้ก็เอาไว้เจอ
จบครับ mission นี้จบครับ
part หน้านะครับเออหลังจาก part นี้ก็ลากันไปก่อนก็สวัสดีกันด้วยบ๊ายบาย